ด่วนศาลอนุญาตพิ้งกี้ปลดกำไลอีเอ็ม พร้อมกำหนดเงื่อนไข หลังจากที่ทางทนายความได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาขอปล่อยชั่วคราวนางสาวสาวิกา ไชยเดชหรือพิ้งกี้จำเลยที่ 7 ในคดีแชร์ forex3d ในชั้นพิจารณาคดี โดยทนายความยื่นคำร้องเสนอหลักทรัพย์แคชเชียร์เช็ค 5 ล้านบาทให้ศาลพิจารณา โดยศาลอาญาพิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวจำเลยที่ 7 ตีราคาประกัน 5 ล้านบาท ต่อมาดาราสาวพิ้งกี้สาวิกาได้เริ่มรับงานแรกหลังจากห่างหายไปนานด้วยการขึ้นปกนิตยสารบันเทิงชื่อดังทีวีพูเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ด้านแฟนคลับของพิ้งกี้ได้ส่งกำลังใจโดยนิตยสารสามารถสั่งซื้อได้ทางแอปพลิเคชันของทางเซเว่นอีกด้วย ล่าสุดที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนางสาวสาวิกา ไชยเดชหรือพิ้งกี้อายุ 36 ปีนักแสดงสาวชื่อดังจำเลยที่ 7 คดีฉ้อโกงแชร์ forex3d ได้เดินทางเข้ามารายงานตัวต่อศาลครั้งที่ 2 ตามนัดหลังจากเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2565 ศาลอาญาอนุญาตให้ขอปล่อยชั่วคราวระหว่างพิจารณาคดีตีราคาประกัน 5 ล้านบาทเนื่องจากเห็นว่าหลักทรัพย์น่าเชื่อถือและนางสาวสาวิกาให้การปฏิเสธมาโดยตลอดโดยยืนยันว่าเป็นเพียงนักลงทุนเท่านั้นมิได้มีส่วนรู้เห็นในการกระทำผิดแต่อย่างใดพร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรหากเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ให้แจ้งต่อศาลภายใน 7 วันและให้รายงานตัวต่อศาลทุกเดือนจนกว่าจะมีเหตุเปลี่ยนแปลงและให้แจ้งตม.ทราบรวมทั้งให้ติดกำไล EM ด้วยโดยในวันนี้นางสาวสาวิกาและทนายความได้เดินทางมาศาลตั้งแต่ช่วงเช้าโดยเข้าบริเวณด้านหลังศาลโดยนางสาวสาวิกาได้ยื่นคำร้องต่อศาลขอความกรุณาศาลมีคำสั่งอนุญาตปลดกำไล EM เนื่องจากความสะดวกในการรับงานแสดงเพื่อหารายได้เพราะการติดกำไล EM จะสร้างปัญหาในการแสดงและการเดินทาง ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคยฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกิจกรรมทำกินแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ